แฟนผีลุ้นระทึกกุนซือแมนยูเผยรู้ความเคลื่อนไหวทุกอย่างของสโมสรหลังเปิดให้กลุ่มทุนต่างๆยื่นซื้อทีมก่อนหมดเขต เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สาม ให้สัมภาษณ์ในการแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะเปิดบ้านต้อนรับเลสเตอร์ซิตี้อันดับ สิบสาม คืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้แข่งขัน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เทนฮากถูกผู้สื่อข่าวสอบถามถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดของแมนยูที่กำลังจะปิดรับข้อเสนอจากกลุ่มทุนต่างๆที่สนใจเทคโอเวอร์สโมสรต่อจากตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมชาวอเมริกัน โดยคาดว่าจะได้เจ้าของทีมรายใหม่ภายในเดือนเมษายนก่อนหน้านี้มี ห้า กลุ่มทุนที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังในการยื่นข้อเสนอขอซื้อทีมแมนยูคือเซอร์จิมแรดคลิฟเศรษฐีอันดับหนึ่งของสหราชอาณาจักร กลุ่มทุนกาตาร์ กลุ่มทุนจากสหรัฐอเมริกา และกลุ่มทุนจากซาอุดีอาระเบียอีกสองกลุ่ม โดยมีการตั้งราคาขั้นต่ำไว้ที่ สี่พันห้าร้อย ล้านปอนด์ไปจนถึงสูงกว่า หกพัน ล้านปอนด์ล่าสุดเทนฮากพูดถึงเรื่องนี้ว่า เรากำลังติดตามอยู่เพราะนี่คือสโมสรของเราแน่นอนว่าเรามีความมุ่งมั่นที่จะได้เห็นความเคลื่อนไหวแต่เราต้องโฟกัสไปที่ฟุตบอลการฝึกซ้อมแนวทางการเล่นและเกมต่างๆของเราเรากำลังสนุกกับการอยู่ด้วยกันในขณะนี้มันสนุกมากที่ได้ทำงานและเรากำลังโฟกัสไปที่เกมและเรายังมีลุ้นแชมป์ทั้งสี่รายการส่วนคนอื่นในสโมสรมีหน้าที่ตัดสินใจ และใช้ความพยายามในกระบวนการนี้แต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราพวกเขาแจ้งผมตั้งแต่เริ่มต้นว่ากระบวนการจะเป็นอย่างไรแต่ผมต้องโฟกัสไปที่ฟุตบอลขณะที่พวกเขาจะโฟกัสไปที่ส่วนอื่นๆแผนกต่างๆของสโมสรและวิธีการหาเงินทุกอย่าง